ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าพวกเราเป็นสาย TikToker กันอยู่แล้วอะเนาะวันนี้ก็ได้มาพบปะพี่ๆศิลปินนะคะ แล้วก็ content creator หลายๆคนด้วย ได้แบบว่าเห็นความครีเอทีฟของหลายๆคน แล้วก็หวังว่าวันนี้นะคะทุกโชว์จะเป็นไปได้ด้วยดี
แน่นอนค่ะ ความมั่นใจ ว่าเรางดงามและสวยค่ะ <laughs> แต่ว่าพอเริ่มลงมาข้างล่างเริ่มไม่แน่ใจแล้ว เพราะว่าชุดแต่ละคนก็คือเต็มที่มาก ใหญ่มากเราก็แบบเอ๊ะฉันสู้ได้ไหมนะ
เน้นมาเป็นสีแบบว่าโทนทองดำเป็นแบบความเป็น โฟร์อีฟ ก็จะดูโตขึ้นหน่อยในปีนี้
ก็จะต้องแบบระยิบระยับกระแทกตาหน่อย
ก็เราเพิ่งปล่อยเพลงใหม่มาค่ะ อยากให้ทุกคนรอชมรอฟังโชว์วันนี้กันดูนะคะ เพลงไปล้อเล่นไกลๆนั่นเองค่ะ รอดูค่ะ
สนุกแน่นอนค่ะวันนี้เพลงใหม่ของพวกเราได้ฟังเสียงเพราะๆของพวกเราแน่ๆเออเลิศเกินค่ะ
ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะในทาง โฟร์ อีฟ Official ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มใดๆก็ตามรวมถึง TikTok เองก็ตาม ถ้าอยากติดตามสามารถเข้าไปดูได้ใน โฟร์ อีฟ Official ค่ะ เขา for TikTok ส่วนตัวของพวกเราทั้ง เจ็ด คนเลยเจ็ดคนเลยค่ะ ไปติดตามได้นะคะ
จะบอกว่างานงานนี้ต้องขอบคุณนะคะที่สร้างสรรค์งานดีที่สุดมาก ๆ เลยในเรื่องราวของ creator